Look, mommy drive her somewhere. โอเค แม่พา
แม่พาทาร่าไปที่ไหน
แม่พาทาร่าไปที่ไหนนะ She just wondering, she want to know นะคะ อ่า โอเค แม่พาทาร่าไปที่ไหน
ร่าหน่อไม้แม่พาทาร่ามาที่สถานีรถไฟ
อ่า station is สถานีรถไฟนะคะ And after that แม่พาทาร่าไปที่ไหนต่อ อ่า shop or store, how we say in Thai, you remember? ไปที่ไหน
ไปที่ไหนแม่พาทาร่ามามาที่ร้านค้า
อ่า แม่พาทาร่ามาที่ร้านค้า มา is come นะคะ ไป is go.